ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone4 Extreme ทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาดู World Tour วันสุดท้ายกันครับมาดูย้อนหลังครับแต่เป็นการอัดตอนที่เขาแข่งกันจริงๆนะครับ รอบ 16 ทีมครับเป็นวันสุดท้ายของ Saturn Ring แล้วนะครับมาดูว่าวันนี้ใครจะเป็นแชมป์ใครจะเป็นแชมป์อ่ะการันตีว่า Immortal นะครับใครจะได้ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นะครับมาดูกัน ก็รอบแรกที่เราจะดูก็คือ Awakening กับบอร์ดกินไปนะครับตอนนี้ Awakening กับ Blue Heart นี่คือคะแนนแบบ มีโอกาสเท่ากันมาก นะครับ ตอนนี้ ถือว่าวันนี้มีดูเดือดแน่นอนนะครับ มันมีผลต่อคะแนนต่อลำดับ ทุกแมตช์ของ Awakening นะครับแต่บอร์ดกินไปน่าจะลอยลำอยู่ที่ 4 แล้วละมั้งไม่น่ามีใครแซงได้นะครับ ถึงจะแพ้แมตช์นี้ก็น่าจะอยู่ที่ 4 เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้า Awake นี่ต้องเน้นทุกแมตช์จริงๆครับ แล้วก็รอบ 2 มันจะเจอกับ Immortal ด้วยนะครับเอ้ย Impossible ด้วยนะครับมาดูกันครับ วันนี้ใครจะได้เป็นที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ด้วย ที่ 1 ลอยลำเป็น Impossible แล้วครับเป็นแชมป์ นะ แล้วโดนฟาดไปหนึ่งทีครับ นาเดียฟาดต่อ ลินนี่เบลเข้ามาโดนอีกครับตอนนี้ไหวหรือเปล่าลินนี่เบลไม่ไหวครับ นาเดียพยายามยีตัดให้แล้วมังกี้ ยีใส่ใครไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยน่าจะ ไม่มีใครนะ กดลั่นหรือเปล่า ครับพีอเปิดเข้ามาตรงบ่อเดี๋ยวโดนพี่บีอีดักครับ พีอเรียบร้อยครับโดนปิดแล้วข้างบนดกโดยเกือบถึงแก้วครับ จินจังโอจิอีไป3ครับ แต่ไม่ตายสักตัว <laughs> ฟาดอีกรอบครับโอ้โหแล้วฟาดย้ำๆคอมโบกันฟาด2ทีแบบไม่ได้ลุก อัมตี้ยังอยู่ยังไม่ได้ทำ damage เสากันนะครับตอนนี้ อุ้ยแล้วโดนฟาด โอ้ย SP หมดเลยครับเตอร์เอเวนอัมตี้ SP ก็หมดเหมือนกันครับเอลวิลกี้ คิวหลบชิโนบิโอ้โหแต่คิวผิดจังหวะไปหน่อยครับโดนดูดหรือเปล่า เอาโดนครั้งที่2ครับที่คิวผิดจังหวะ คิวเรื่อยๆครับ วิลกี้ W ใส่เลยครับแต่ผมไม่รอแล้ว ใจแอนก็ตายไปครับตรงกลางแล้ววิลกี้ W ใส่ทุบตกครับ วิลกี้เก็บทุบ กี้ทุบทีทุบ2ทีทุบ3ทีเรียบร้อยครับวิลกี้ยึดทุบ แบบนี้เอาทุบกลับบ้านได้นะเนี่ยสวยๆเลยครับทำดีมากครับช็อตนี้ แบบนี้บอดกินไปเสียทุบต้องรีบมาเอาคืนนะครับไม่งั้นมีปัญหาแน่นอน ลินิเบลอีใส่ easy ครับไม่ลดเลยครับ ไม่ใช่ลีนิเบลดิ NNN นี่หว่า ไอคอนอีเปิดมาหนึ่งที โอ้โหแต่โดนฟาดตัดไปครับแล้วใจแอนก็อีสาดมาเรื่อยๆ สาดมาโดนเสยเรียนตายไป ใจแอนไม่รอดครับ ยังทำ damage กันไม่ได้ครับตอนนี้ ต่างฝ่ายต่าง รับกันดีอยู่แลกกันตรงกลางอยู่อย่างเดิมนะครับยังไม่ถึงแก้วกันสักแก๊งเลย ต้องดูตรงกลางไปเรื่อยๆดีนะครับ แล้วดีออโดนชิโดบิมึนเรื่อยๆมึนแบบนี้ ดีนะดีออไม่โดนดูดนะครับราชายมทูตทุบเดอะมูน แล้วลอริต้ามาอีตัดหนึ่งทีตัดสองทีแล้วอีสวยครับแล้วโล่งครับตรงกลางโล่งหรือเปล่ามีเด็กเดินของยืนรออยู่แล้วลอริต้าคิวหลบชิโดบิไปหนึ่งทีสวยๆครับแล้วคิวหลบอีกหนึ่งจังหวะสวยๆมันโอ้โหเกือบสวยแล้วครับคิวผิดจังหวะไปหน่อยครับ แล้วนาเดียเข้ามานาเดียก็โดนชิโดบิเด็กเดินของอีก แล้วโดนอีปิดไปนาเดียไม่ตายครับ ดกโดยก็ไม่ตายดกโดยมึนอยู่ดกโดยโดนอีอีกรอบแต่ยังไม่ตายยังอยู่ โดนโอเวอร์ยิงก็ไม่เหลือครับไม่รอดโดนเจ้าหมาน้อยยิงซ้ำๆครับ ยังทำ damage ลูกแก้วกันไม่ได้นะครับบอดกินไปก็เล่นดีนะครับวันนี้ เหนียว ทุกคะแนนสำคัญนะครับตอนนี้ วอลสุดท้ายนะครับ แล้วเลียวกะ อยู่ตรงกลางไปมีเพื่อนตามหรือเปล่าตรงนี้ตรงกลางมีเพื่อนคนเปิดให้แล้ว แล้วตรงนี้เลียวกะเข้าจะมาเล่นบอลของฝั่งบอดกินไปครับแล้วอีเรื่อยๆครับ SP เยอะมากแต่โดนอีตัดเหมือนกัน แบบนี้โดนดูดหรือเปล่ายังครับลุกขึ้นมาอีต่อสวยๆครับเลียวกะ มังกี้อีใส่ดิมิเบลตายไปครับเดี๋ยวดกโดยเก็บโลกกันอีแล้วอีเปิดเกียร์ทางมาให้ตัวเอง ไม่โดนใครแล้วดกโดยขึ้นข้างบนครับแบบนี้แก้วข้างบนลอริต้าก็มาครับเรียบร้อยครับถึงแก้วครับแบบนี้แก้วข้างบนระเบิดแน่นอนครับไม่มีทาง ที่จะกันได้เลยแล้วตรงไหนอีกแล้ววิ่งมาคิวหลบหนึ่งที แล้วลอริต้าเคลียร์เดอะมูนไปได้ครับตีเลยครับไม่สนแต่ดกโดยโดนทุบดกโดยอีต่อครับแบบนี้แก้วตรงกลาง เกือบแล้วครับเกือบตรงกลางเกือบระเบิดไปด้วยครับ แรงมากครับชิโนบิตัวนี้ ราชาโจรสลัดอีกันตรงกลางได้ครับ เป็น Awakening ครับตอนนี้เปิดไปได้หนึ่งแก้วกับครึ่งเกินครึ่งแล้วมั้งเกินครึ่งแก้วตรงกลาง ตรงนี้อพอลโลเดวิลใส่วิลกี้ตายไปครับแล้วดกโดยมาอีกแล้วมาข้างบนทางเดิมครับ เพิ่มเติมคือแก้วกลางไม่น่าเหลือครับ หรือเปล่าเดี๋ยวมึนครับโอ้โหเจ้าใจแอนกับเดอะมูนมึนเรื่อยๆแล้วดกโดยอีใส่คนอีใส่ป้อมเรียบร้อยครับใส่ครับตรงกลางแล้ววิ่งใส่เสาใหญ่เลยหรือเปล่า โดนจับอยู่แต่ไม่มี SP ไม่เคลียร์ไม่ได้ ไม่มีใครเคลียร์ดกโดยแล้วลอริต้าวิ่งขึ้นข้างบนลอริต้าได้อีเน้นๆแน่นอนดอกนี้ หนึ่งที หรือเปล่ายังไม่อีครับ แล้วดกโดยอีเคลียร์คนไปเลยแล้ววิ่งเข้าตรงกลางครับลอริต้า SP เต็มนะแล้วดกโดยอีใส่ป้อม โดนจับแล้วโดนพลาดแต่ไม่ตายวิลกี้มาช่วย ตายไปจนได้ครับดกโดย แล้วนาเดียเข้ามาครับ ตรงนี้ฝั่งของบอร์ดกินไปยังข้ามไม่ได้เหมือนเดิมครับ รอบหน้าลอริต้า SP เต็มนะครับ มาแล้วครับลอริต้า แล้วมีตัววิ่งนำครับ มีเปิดไปเปกาซัสรอจังหวะเปกาซัสไม่อีแล้วลอริต้าคิวใส่แล้วอีเลยหรือเปล่าแล้วอีไปหนึ่งที เปกาซัสอีพลาดครับ แบบนี้หายแน่นอน อุ้ยแล้วดีออก็เข้ามาแบบนี้หายเลยหรือเปล่า อีกหนึ่งทีโอ้โหไม่โดน อีกหนึ่งทีก็ยังไม่โดน โดนทุบไปครับเรียบร้อยเกือบแตกครับ เมื่อกี้ลอริต้าอีพลาดไป2ครั้งถ้าไม่พลาด2ครั้งนี่น่าจะเกือบแตกได้เลยมั้งเผลอๆแตกครับ ฝั่งของลูกแก้วของ Awakening นี่ยังเหลือครบนะครับและเหลือเลือดเต็มทั้งหมดด้วยอยู่ GSP เต็มแล้วดกโดยมาอีกแล้วตรงกลางแบบนี้บ้านระเบิดหรือเปล่าดกโดยโดนอีไปหนึ่งที ดกโดยคิวหลบแล้วดกโดยอีสวนเรียบร้อยครับเคลียร์ตรงกลางมาได้แล้วแบบนี้ ป้อมไม่น่าเหลือครับ หนึ่งที แล้ว สองทีเรียบร้อยครับเป็น Awakening ครับชนะบอร์ดกินไฟไปในรอบ16ทีมครับเข้าสู่รอบต่อไปน่าจะไปเจอกับ Impossible